สวัสดีครับ ผมนายฤทธีขุนอินโพ วันนี้ก็จะมาขอ เล่า เกี่ยวกับการเคลมประกัน ให้ พี่น้องได้ฟังกัน ก็คือผม ได้เคลมประกันเกี่ยวกับการเสียชีวิตของภรรยาของผม กับบริษัทหนึ่ง ซึ่งโดนโดนปฏิเสธ แล้วผมก็ได้มาเจออาจารย์ ขอเอ่ยนามว่าอาจารย์วรรณพัฒน์ภาแสน ช่วยเหลือ ได้ ประกันได้เคลมประกันก้อนนี้กลับคืนมาเป็นจำนวนเงินหลักล้าน ซึ่ง ถ้าไม่ได้อาจารย์ผมก็คง ไม่ได้เงินก้อนนี้ก็จะขอเล่าเล่ารายละเอียด ให้ฟัง คร่าวๆนะครับ คือ ภรรยาของผม ได้ทำประกัน ประกันเงินกู้ กับธนาคารธกสไว้กับบริษัทหนึ่ง ใน วงเงินประมาณหนึ่งล้านบาท ซึ่งเขาทำประกัน รอบสุดท้ายกัน คือวันที่ ประมาณวันที่แปด กันยายน ห้าเก้า หลังจากที่ทำประกันได้ เดือนกันยาพอเดือน ตุลาพฤศจิกาสิบห้าพฤศจิกาภรรยาของผม เข้าโรงพยาบาล ด้วยอาการปวดท้อง โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัด ด้วยการปวดท้องซึ่งคุณหมอ ก็เข้าไป ตรวจดูก็พบว่ามันมีเนื้องอก ในมดลูก ก็ทำการผ่าตัด ซึ่ง การผ่าตัดของคุณหมอก็คือการตัดเนื้องอกทิ้งแล้วก็ตัดมดลูกมดลูกทิ้งไป แล้วคุณหมอก็บอกว่าการผ่าตัดก็เรียบร้อยดีแต่ก็จะขอส่ง ตัว เนื้องอกเนื้อเยื่อในเนื้องอกเนี่ยไปตรวจก่อนว่า มันจะมีเนื้อร้ายไหม ก็ขอเวลาหนึ่งเดือน คือหลังจาก นั้น เราก็กลับบ้าน ก็รักษาแผลไปแล้วก็รอฟังผล จากหนึ่งเดือน ต่อมาผลก็ออกมาว่า เนื้อเยื่อ ที่เอาไปตรวจพบว่าเป็นมะเร็ง แต่มะเร็ง ไม่ใช่เป็นมะเร็งที่ตัวเนื้อเยื่อแต่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ที่มาจากช่องท้อง มันลามมากิน เนื้อตัวนี้ซึ่งคุณหมอก็ได้ทำการส่งตัว ให้ไปรักษาตัวต่อที่ โรงพยาบาลศิริราช แต่การไปโรงพยาบาลศิริราช ประมาณสอง สองสามรอบ ก็ยังไม่ได้เจอ ตัวอาจารย์ ที่เก่งหรืออาจารย์เฉพาะทาง เพราะว่าคิวเยอะส่วนใหญ่ก็จะไปเจอพบแพทย์ หนุ่มๆแล้วก็สอบถามอาการต่างๆแล้วก็จะพยายามเคลียร์คิวให้ แต่สุดท้ายพอได้คิว ก็ ภรรยาก็ไม่ ไม่มีกำลังพอที่จะเดินทาง ซึ่ง ตอนหลังมาก็รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลหนึ่งที่ อำเภอ สรุปแล้วก็คือ รักษาตัวได้ระยะหนึ่งพอ วันที่ยี่สิบเอ็ดมกราเธอก็เสียชีวิต ซึ่งใช้เวลาในการ ตั้งแต่การเข้าผ่าตัดวันที่สิบห้าจนกระทั่งมา สิบห้าพฤศจิกา ธันวามกราก็ใช้เวลาประมาณ สองเดือนเศษๆครับ แล้วก็ถ้านับจากการทำประกัน ก็ประมาณสี่เดือนเศษเอง ซึ่งหลังจากที่ภรรยาเสีย ผมก็ ดำเนินการไปขอเคลมประกันกับทางบริษัท ซึ่งบริษัท ก็ขอข้อมูล การรักษาต่างๆทั้งสามโรงพยาบาลคือโรงพยาบาลศิริราชโรงพยาบาลประจำจังหวัดและก็โรงพยาบาลอำเภอ ซึ่งผมก็ดำเนินการส่งให้ ส่งให้ทางบริษัท ทางบริษัทเอาไปพิจารณาแล้ว ก็ตอบ ปฏิเสธที่จะจ่าย สินไหม ทดแทน